และนี่ก็คือรถบินได้แบบชีวิตจริง และนี่ก็คือรถบินได้ในเกม Infestation
TH ด้วยนะ
เอาละครับนะฮะตอนนี้นะครับเราเจอ ถ้าเราชนหินนะครับ เราจะเป็นนี่เลยพี่ แจ็คกันรถ ไป
ใช่ละ ไหนวะ นี่ไงโอ้ให้กูลงไปได้อย่างเงี้ยอ๋อโอ้โหไอ้บอส
ลงกับพี่
can exit โอ้ไอ้บอส
เอ้าลงไม่ได้ พี่ ลงไม่ได้ ผีมา พี่ผีมา
มึงนั่นแหละมึงไอ้เหี้ยกูลงไม่ได้
พี่ ลงไงวะ
กูลงไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ลงไงไอ้เหี้ยรถจะระเบิดรถจะระเบิด
ผีมาแล้ว
พี่รถจะระเบิด
ออกดิออกเกมดิไอ้เหี้ยเอ้ย
ออกเฮ้ยรถเด้งแล้วรถเด้งแล้วรถเด้งแล้วพี่ออกจะตายพี่อย่าออก
ออกไม่ได้
โอ้ยรถระเบิดได้เลยไอ้สัส
เฮ้ย กูไม่รู้แล้วกูออกก่อนไอ้สัตว์
พี่เข้ามาตายใช่ไหม
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย มึงออกมายิงกันดิ
ไอ้เหี้ยจะอยู่ในเท่สักหน่อยไอ้สัส
เหินเปล่า กูว่าวันนี้ไม่ได้ล่าบอสหรอกไอ้เหี้ยพามารั่ว
Okay.
<coughs> สัตว์เอ้ย
พี่เห็นไหมผมจะพาพี่พุ่งทะยานขึ้นฟ้า
มึงพากูพุ่งไปไหนติดไอ้เหี้ย
พุ่งขึ้นฟ้า
ฟ้าหาอะไรเดี๋ยวเรากูเข้าเกมอยู่กูไม่รู้กูจะตายหรือเปล่าเนี่ยหาเนี่ยไอ้สัตว์
เอ้ย นั่นพี่สอนเข้าคนแรกเลยผมไม่อยากเสียของ เข้าไปหลบได้นะโดดตรงกงหลบได้ มาเข้ากันดีกว่า
อะไรวะอ้าวกูตาย
<laughs> กูไม่เข้าแล้วออกเกมเฮีย